ไปดูตัวเลขสำหรับโควิด สิบเก้า วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ แปดร้อยหก ราย เสียชีวิตเพิ่ม สิบห้า ราย ฉีดวัคซีนทั่วประเทศไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบสามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด โดส เมื่อวานฉีดไปได้ หนึ่งพันเก้า เอาเมื่อวานฉีดไป หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ โดสค่ะ ตัวเลขทั่วโลกตอนนี้อยู่ที่ หกร้อยสิบแปด ล้านกว่า สูงสุดคือสหรัฐอเมริกาตามด้วยอินเดีย ฝรั่งเศส บราซิล และเยอรมนีตามลำดับประเทศไทยอยู่ที่อันดับ ยี่สิบเก้า ของโลกด้วยยอดผู้ติดเชื้อสะสม สี่ล้านหกแสนกว่ารายนะคะส่วนใครที่ไม่เคยติดโควิดมาก่อนเลย ตั้งแต่เกิดโควิดบนโลกใบนี้จนถึงวันนี้ ขอแสดงความยินดีด้วย คุณคือคนที่เรียกว่าโชคดีมากๆนะคะ เพราะว่าไม่ต้องไปเจอกับภาวะลองโควิด ขณะเดียวกันเนี่ยพฤติกรรมของคนที่ไม่ติดโควิดเลย น่าสนใจมากๆ เขาก็เลยมีการเก็บข้อมูลแล้วก็นำไปวิเคราะห์วิจัยกันนะคะ ว่าเอ๊ะ เพราะอะไรถึงไม่ติดนะ แต่มีอีกบางกรณีที่น่าสนใจคือไม่ใช่ว่าไม่ติด อาจจะติดแล้วแต่ไม่รู้ตัว เพราะไม่แสดงอาการก็เป็นได้กลุ่มเหล่านี้เรียกว่า Super Dodger คือไม่เคยติดโควิดมาก่อน ติดตามรายละเอียดในอยากเล่าข่าวนี้เลยค่ะ ทีมนักวิทยาศาสตร์ได้ร่วมกันศึกษาเพื่อหาความเชื่อมโยงเกี่ยวกับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกาผ่านความชุกของแอนติบอดี โดยรวบรวมข้อมูลตามรายงานของศูนย์ควบคุมโรคติดต่อสหรัฐอเมริกา แล้วตั้งโจทย์การทดลองว่าคนเรานั้นสามารถพัฒนาแอนติบอดีต้านโควิด สิบเก้า ได้หรือไม่นะคะ จากนั้นก็มีการทดลองโดยการนำตัวอย่างเนื้อเยื่อของผู้ที่ระบุว่าไม่เคยติดโควิดมาจากห้องปฏิบัติการเชิงพาณิชย์ในสหรัฐ เอามาตรวจสอบและวิเคราะห์ ซึ่งผลการทดลองล่าสุดเลยบ่งชี้ว่า ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของตัวอย่างที่นำมาตรวจนั้น เป็นผู้ที่เคยเป็นผู้ติดเชื้อมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้งแต่ไม่แสดงอาการ เมื่อตีวงแคบลงมาให้เหลือเฉพาะในกลุ่มที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี คาดว่ามีสัดส่วนการของตัวอย่างที่นำมาตรวจนั้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เคยเป็นผู้ติดโควิดแล้วแต่ไม่แสดงอาการ ผลการศึกษาดังกล่าวนี้แสดงให้เห็นว่า มีประชากรในสหรัฐจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ ที่ดูเหมือนจะหลบหลีกการติดเชื้อได้ แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ สำหรับคำตอบเรื่องนี้นักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ออกมา สอง เหตุผล สอง ข้อด้วยกัน ข้อแรกก็คือมีโอกาสว่าผู้ที่เชื่อว่าตนไม่เคยติดโควิด สิบเก้า มาก่อน จะประสบกับการติดเชื้อแบบไม่แสดงอาการโดยไม่รู้ตัวด้วย ซึ่งนักวิจัยมองว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดามาก และมีโอกาสเกิดขึ้นได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ แต่ข้อสองเนี่ยค่ะ อาจจะมีปัจจัยทางพันธุกรรมมาเกี่ยวข้อง นับตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นการระบาดใหญ่ เป็นที่ชัดเจนว่าโควิด สิบเก้า สามารถทำให้คนบางคนป่วยหนักได้ ขณะที่บางคนมีอาการคล้ายไข้หวัด และบางคนแทบไม่เห็นอาการเลย ซึ่งความแตกต่างของอาการป่วยในแต่ละบุคคลนั้น สามารถเกิดได้จากหลายสาเหตุ แต่ว่าปัจจัยสำคัญน่าจะมาจากพันธุกรรม บอกว่าอย่างนี้เลยนะคะ เมื่อพิจารณาเหตุผลในข้อสองให้ลงลึกลงไป ให้ลงลึกลงไปอีก ก็พบว่าข้อมูลเพิ่มเติมคือมีการวิจัยระดับนานาชาติขนาดใหญ่เลยนะคะ ค้นพบรหัสพันธุกรรม สิบสาม จุดในจีโนมของมนุษย์ที่เชื่อมโยงกับความอ่อนไหวและความรุนแรงของอาการป่วยของโควิด สิบเก้า ก็พบว่ามีผู้คนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีพันธุกรรมที่ตอบสนองอย่างรุนแรงเมื่อติดโควิด ขณะที่บางคนติดโควิดแล้วไม่แสดงอาการต่างๆ หรือมีอาการน้อยด้วยเหตุนี้นักวิทยาศาสตร์จึงเชื่อว่ามีความเป็นไปได้สูงค่ะ ที่ผู้คนบางกลุ่มมีภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า ตามธรรมชาติ ในขณะที่ไม่เคยมีภูมิต้านทานจากโควิดมาก่อน พวกเขาจึงต้องศึกษาต่อไปนะคะว่า พันธุกรรมของโควิด สิบเก้า นะคะ รากฐานทางพันธุกรรม และระบบภูมิคุ้มกันของเรานั้น มีอิทธิพลต่อโควิด สิบเก้า หรือไม่อย่างไร เราก็ต้องตามกันไปอย่างนี้แหละค่ะ ถือว่าเป็นความรู้ที่ต้องเกาะติดไปเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการค้นคว้าการวิจัยเพื่อที่จะรับมือกับโควิด สิบเก้า นะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ตราแม่ครัว อร่อยชัวร์ทั่วไทย ขอบพระคุณตราแม่ครัวที่ทำให้เราได้พบกันนะคะ